พี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับที่มีความกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่านะครับถ้ารัฐฉานเชียงตุงนะครับไทยใหญ่มอญกะเหรี่ยงนะครับแยกตัวนะครับออกมานะครับเป็นอิสระนะครับก็สามารถที่จะถ้าเกิดว่าชายแดนติดกับไทยก็สามารถที่จะมาร่วมมือร่วมแรงนะครับผนึกกำลังนะครับหรือว่าอาจจะมารวมกับประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คือคิดไว้นะครับเป็นเรื่องอนาคตนะครับมันคือความไม่แน่นอนนะครับคือกังวลว่ารัฐบาลทหารพม่าจะยอมไหมนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีความกังวลเรื่องของตัวผู้นำเองนะครับหลายท่านนะครับหลายคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ว่าจะแยกตัวออกมาได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เริ่มนะครับมันก็ไม่มีโอกาสนะครับไม่มีอนาคตนะครับก็ตอนนี้นะครับที่เราเห็นนะครับรัฐกะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยงกอทูเลนะครับแยกตัวออกมานะครับเป็นสาธารณรัฐประกาศนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นใหม่นะครับถ้าเราไม่เริ่มมันก็ไม่มีวันเป็นไปได้นะครับปีนี้นะครับปีสองพันยี่สิบหกนะครับก็เริ่มแล้วนะครับกะเหรี่ยงรัฐกะเหรี่ยงนะครับประกาศนะครับตั้งเป็นสาธารณรัฐกอทูเลนะครับผมส่งกำลังใจให้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐกะเหรี่ยงหรือว่ารัฐมอญคนไทยใหญ่นะครับเจ้ายอดศึกนะครับจะต้องมีความกล้านะครับถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็ควรที่จะรวมกำลังกันนะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับทหารพม่านะครับเห็นไหมครับว่าพม่าจะยอมไหมนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่เห็นนะครับว่าพม่าจะทำอะไรนะครับผมว่ารัฐบาลทหารพม่าไม่มีปัญญาครับถ้าเกิดว่าเราจะทำจริงๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับรวมตัวกันนะครับมันจะยิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ากลุ่มรัฐกะเหรี่ยงกอทูเลนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ตามข่าวนะครับที่ผมได้ไปอ่านดูนะครับก็อันนี้คือข่าวจาก บี บี ซี News ไทยนะครับเป็นข่าว บี บี ซี ภาคภาษาไทยนะครับก็สาธารณรัฐกอทูเลคืออะไรนะครับการสถาปนาเอกราชโดยนายพลเดอนาเมียนะมีความเป็นไปได้จริงหรือไม่นะครับก็ เมื่อข่าวนี้ออกมาเมื่อวันที่แปดนะครับ วันที่แปดมกรานะครับ ก็สาธารณรัฐกอทูเลนะครับ คือชื่อที่ปรากฏในรายงานข่าวหลายสำนักเมื่อวันที่เจ็ดนะครับ ในฐานะที่อาจเป็นรัฐใหม่ ซึ่งมีพรมแดนติดกับไทยภายหลังกองกำลังกะเหรี่ยงกอทูเลนะครับ หรือ เค ที แอล เอ นะครับ ประกาศตั้งรัฐบาลโดยมีพลเอกซอเนอดาโบเมีย ขอโทษนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอ่านผิดนะครับ อ่านไม่ถูกต้องนะครับ ผู้นำกองกำลังขึ้นเป็นประธานาธิบดีนะครับ ก็ในประกาศนะครับของกอทูเลนะครับ ก็พวกเราต้องการเสรีภาพ เราต้องการยอมรับตนเอง ระบบปกครองตนเอง การกำหนดเจตจำนงของตนเองสำหรับประชาชนของเรา พลเอกซอเนอดาโบเมียการเผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก ของกองกำลังกะเหรี่ยงกอทูเลนะครับ ทว่าผู้ติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในเมียนมามาบอกกับ บี บี ซี ไทยว่าการประกาศสถาปนาใหม่โดยกะเหรี่ยงกอทูเลนั้นไม่ได้มีผลจริงในทางปฏิบัติ และด้วยปัจจัยต่างๆในตอนนี้การที่จะสร้างสาธารณรัฐกอทูเลขึ้นก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ข่าวเขาพูดอย่างนั้นนะครับ กะเหรี่ยง เค ที แอล เอ ให้ความหมายรัฐกอทูเลว่า บี บี ซี แผนกภาษาเมียนมารายงานว่าการประกาศดังกล่าวมีขึ้นเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา โดยกองกำลังกะเหรี่ยงกอทูเลหรือ เค ที แอล เอ ประกาศจัดตั้งสิ่งที่พวกเขาเรียกว่ารัฐบาลกอทูเล ในงานเฉลิมฉลองที่จัดขึ้นภายในพื้นที่ที่กองกำลังกอทูเลควบคุม เมืองเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงของเมียนมาซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของไทย เสรีภาพไม่ใช่ไร้ราคา เสรีภาพมีค่าใช้จ่ายสูง เสรีภาพมีราคาแพง แต่หากไร้ซึ่งเสรีภาพ คุณก็ไม่ต่างอะไรจากทาส พวกเราไม่ใช่ทาส พลเอกซอ เนอดาโบ เมีย อ่านยากนะครับ ผู้นำกำลังกะเหรี่ยงกอทูเลกล่าวเป็นภาษาอังกฤษ ในช่วงหนึ่งของสุนทรพจน์ ที่มีการเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กของกองกำลังกอทูเลนะครับ พวกเราเป็นชาติใหญ่ มีคนกว่า สิบล้านคน พวกเรา ต้องการยอมรับ พวกเราต้องการเสรีภาพ เราต้องการอธิปไตยของชาติ เราต้องการระบอบการปกครองของตนเอง การกำหนดเจตจำนงของพวกเราเองสำหรับประชาชนของเรานะครับ นี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าไม่เริ่มก็จะไม่ก่อให้เกิด ความจริง ในอนาคตนะครับ ก็ ถือว่ามีประชากรที่ เยอะที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ สิบล้านคนนะครับ ก็ พอสมควรนะครับ ก็ เยอะอยู่นะครับ ก็ส่งกำลังใจให้นะครับ เห็นไหมครับว่า มันมีความเป็นไปได้เสมอนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะครับ พม่าจะยอมไหมนั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับ ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็มีข่าวออกมานะครับ ก็คือ พลเอกซอดาเมียเนี่ยก็ก็ต้องมาพึ่งไทยนะครับ ก็อาสานะครับ จะเป็นรัฐกันชนให้ประเทศไทยนะครับ ก็คือต้องพึ่งไทยทุกอย่างนะครับไอการที่จะก่อตั้งรัฐบาล การที่จะก่อตั้งรัฐรัฐหนึ่งนะครับ ประเทศประเทศหนึ่งนะครับ มันจะต้องใช้งบประมาณแล้วก็ ใช้ผู้รู้นะครับ ผู้ที่มีความสามารถนะครับ มันจะต้องมี การปรึกษานะครับ หารือนะครับ ในเรื่องต่างๆนะครับ อย่างเช่น ที่จะต้องพึ่งไทยนะครับ อันนี้ตามข่าวนะครับ ข่าวเขาบอกมานะครับ ก็ จะต้องพึ่งในการวางแผนผังเมืองนะครับ ผังเมืองแล้วก็ จะต้องมีการค้าขายนะครับ ไฟฟ้านะครับ น้ำมันนะครับ ประชาชนจะต้องกินต้องใช้นะครับ ก็ จะต้องทำให้เศรษฐกิจดีนะครับ ภายในประเทศประชาชนอยู่ดีมีสุข อิ่มปากอิ่มท้องนะไม่ใช่ว่าตั้งเป็นรัฐขึ้นมาแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ อยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนกับอยู่พม่านะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่แบบนั้นก็อยู่กับพม่าไปอยู่แบบเขาก็อยู่เป็นอิสระเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นรัฐอิสระเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นรัฐอิสระก็จะต้องทำงานหนักนะครับ หลายอย่างนะครับ ทั้งเศรษฐกิจทั้งการทหารนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ก็จะต้องพึ่งพาอาศัยไทยนะครับ เป็นหลักนะครับ เพราะว่าจะไปพึ่งใครล่ะครับ หรือว่าจะไปพึ่งจีนนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ แล้วก็ตามข่าวด้วยนะครับว่านักวิชาการที่วิเคราะห์นะครับ ที่เขาพูดถึงจะต้องมาพึ่งไทยนะครับ เพราะว่าเขารักพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเขาก็คือส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ก็หวังว่ารัฐบาลของเรานะครับ ก็จะให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ นี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากให้เกิดนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวไทยส่วนใหญ่นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องของอสูรกายนะครับ ก็จะเป็นในแนวเดียวกันนะครับ ก็มีส่วนน้อยที่กังวลที่ไม่ชอบนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาสงบสุข เขาแยกประเทศออกมาได้ จะรวมหรือไม่รวมนะครับ มันก็ปลอดภัยนะครับ คือเราจะไปเที่ยวจะไปทำธุรกิจไปทำอะไร มันก็สะดวกสบายนะครับ ยิ่งจะถ้าเกิดว่ามารวมกับประเทศไทยได้ มันก็ยิ่งจะทำให้กว้างทำให้เจริญก้าวหน้าทำให้ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันในอนาคตนะครับ ผมมีความดีใจนะครับที่ปีนี้นะครับ มีกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่เขากล้าหาญนะครับ ที่ออกมาต่อสู้ออกมาประกาศอิสรภาพ ประกาศก่อตั้งรัฐใหม่นะครับ ก็หวังว่าอย่างยิ่งนะครับ หวังว่าไทยใหญ่นะครับ มอญนะครับ ก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มารวมๆกันนะครับ จริงๆแล้วถ้ามารวมๆกันน่ะได้มันก็จะดีนะครับ ถ้าเกิดเราแบ่งเป็นประเทศเล็กๆน้อยๆมันก็จะสู้ใครไม่ไหวไม่มีอำนาจไปต่อรองนะครับ ก็ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ สำหรับในอนาคตนะครับ ขอให้แยกออกมาก็ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ เรื่องเรื่องของรัฐบาลทหารพม่า ผมคิดว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าเขาถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ยอม มันไม่ยอม มันสู้รบกันมาตั้งนานแล้ว ตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ ที่สู้รบกันมานะครับ เกือบทศวรรษนะครับ เห็นไหมครับว่ามันยาวนานขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เริ่มต้น มันก็ไม่เกิดนะครับ ส่งกำลังใจให้ทุกกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่อยู่ในเมียนมานะครับ ให้แยกนะครับ ออกจากประเทศพม่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลทหารพม่าเป็นระบบประชาธิปไตยระบบเสรีนะครับ ผมก็ไม่อยากจะให้แยกเหมือนกันครับ ไม่อยากจะให้เกิดสงคราม ไม่เกิด ไม่อยากจะให้เกิดความสูญเสียนะครับ แต่นี่มันไม่มีสิทธิเสรีภาพนะครับ ก็ต้องสู้นะครับ เพื่อลูกหลาน เพื่ออนาคตของประชาชนของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้ทุกชาติพันธุ์นะครับผม พี่ๆเพื่อนน้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ส่งกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ